จวบเรียบร้อย มานี่แล้ววิ่งมานี่แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วได้อยู่
โอเคโดนโอ้โห
โดนแล้วโดนอยู่
โดนตัวเล็ก
ฮะ
ไอตัวใหญ่อยู่ข้างบนนู่น
อืม
เอาใหญ่อยู่พอได้อยู่
เอาหุย โดนอยู่
อืม
โอ้
เอาเอาอันถ่ายหน่อยดิ
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ถ่ายหน่อย
โอ้โห
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไม่ได้กลับแล้วนี่มึงล่องอย่างเงี้ย
เออบ่มันค่ำมาแล้วมันก็นั่นนี่บัดนี้
แต่ตาเรามองยากแล้วเนี่ย
โอ้
กระใช้กำลังสวย
อืม
ไปหาหมายยิงกันสักไกลเลยไอ้อ่านวิ่งไปดูมีนบุรีอยู่
โอ้อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อดิ
โอ้ย
นี่ก็ประมาณสี่โลห้าโลแล้ว
นี่
ซ้ำ
ปลาลิมอันนี้ปลาลิมเด้อปลาลิมพอแล้ว
ซ้ำนี่เขาก็ยิ้มแล้วเตือนแม่บ้านถือขึ้นมาทีพอดีคนคนในอพาร์ตเมนต์โอ้ไปเอามาจากไหน
เอาไอ้จับจับหางไอ้นี่ก็ยกขึ้นนะนี่
โอ้ เดี๋ยวเอาไว้นี่
สวายสามตัวครับยิงวันนี้
ไม่ใช่ไม่
เออโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ใช่ตลาดนะเว้ยนี่เป็นคลองนะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่ง
เฮ้ยอย่าโชว์เฮ้ย
นี่พอ
รอดรอด
อย่าโชว์อย่าโชว์ถุงดิ
โอ้
อย่าถุงอย่าถุงโชว์ดิ
อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ
จับหางจับหาง
สวายซื้อสามตัว
แสดงว่าท้ายบ่ขาดแต่นี้
ทำปลาสวายครับ
บ่ได้ท้ายบ่ขาด
เอาเส้นเมาออก
เออท้ายไม่ขาดพอดี
เส้นขาวเส้นขาวไม่ใช่เส้นเมา เส้นเมานี่มันอยู่ในตัวคนอยู่แล้วนะ
เส้นเมาอยู่กับคน ไปไม่เป็นไรทางนี้นะ
น่าจะหมด
ออกออกยัง
หมดแล้วหมดหมดแล้ว
หมดหมดว่ะ
นี่ทำปลาสวายครับ โดยเชฟไก่ครับ
มาเล่นกันใครไม่ใคร
โอ้โหหน้าดำความเครียดสวัสดีครับ
นี่ครับ โอ้โห
วันนี้มีเมนูครับ วันนี้ จะมีเมนูอะไรเราก็ต้องติดตามดูนะครับ
มีปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลา
แล้วก็ปลาช่อน
ช่อน
นี่ครับกำลังทำครับ
มีสวาย นี่ครับ มือ
ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนยิงเลย
มีมีตอนยิงอยู่ แต่ปลาช่อนไม่มีนี่ครับ มือยิงปลาช่อนครับ ยิงเองทำเองครับ ตัวใหญ่นะ ประมาณไซโล
น้องน้องเจ๊
น่าจะโล
เจ๊ เจ๊เปิดเปิดน้ำให้หน่อยดิ
ครับไซโล ตอนนี้น้ำไม่ไหลครับ นี่ บริการน้ำหลังห้องครับ
เปิดน้ำให้หน่อย
ยิงโดนเส้นหาอะไรทำไมพองมัน
มือโปรครับ มือโปรทำเอง ยิงเองทำเอง
นั่นน่ะ นี่นะครับทำปลาช่อนเราจะเอาหัวทิ้งแล้วก็ไส้ทิ้งนะครับ เอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ดีกินครับ
พุงก็เอาทิ้งครับ
ครับใช่
แล้วเวลาเราผมขอนะพุง
มันไม่ดีครับเขาไม่ให้กินครับ
เรื่องผิดก็บวน มานะพอเป็นพี่น้องตรวจสองแปดใกล้หน้าแปดธงไว้ไว้
ลื่น
นี่ครับ
เฮ้ยไข่
ไอ้ไฟ
เออ
ไข่ใช่ไหม
แตกแตกแตก
ไข่เหรอ
ไงมันห้าห้องแค่เตาอะแม่
ผมว่าตัวกลมบ่องเลย
ผ่าก่อนนะ
ขวดน้อยให้ดี
ไข่หน่อยเดียว
กำลังเริ่มไข่อยู่เลย
จานนี้ให้ตัวไหน
เออไข่ไม่หน่อยนึง
อะไร
เนี่ย
อ๋อทิ้งละ
สวายอ่ะ
ตัดตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง
ตัวเดียวเนี่ย
โอ้หมกกระทะว่ะ
เป็นยาย
เออ
เดี๋ยว
ปนินปนินปลาช่อนน่ะเยอะ
อืม
บานตะโกหมด
เดี๋ยวมันเยอะเกินปลาใหญ่อะ
เขาลอกคลองใหม่น้ำอย่างดีเลยไม่ไม่มีดำเลยน้ำอ่ะ
อืมตอนนั้นน้ำมันดำเลยของไป
วันนี้ก็เป็นวันนี้เป็นเมนูของคุณโลดอีกแล้ว
นะฮะ
มีดเราก็มีอันเดียว
คลิปนี้สับสน
ก็
ใส่
หน่อยครับ
เราก็ไม่รอเลย
ตอนไปยิงปลาไม่ได้ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้อัดอัดตอนที่ว่าได้ได้ปลาตัวสุดท้าย
อัดไม่ทัน
แล้วก็กลับ
เอ้ยใช่
หมายธรรมชาติครับ เป็นคลองหลังบ้าน หมู่บ้านจัดสรร
หมายรับ หมายรับ
เอางั้นเลยเหรอ
รับแล้วนะแต่บอกจังหวัดอยู่
เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ยังหลงครับหลงว่าแล้ว เอาไปไหนละวับอืม
นี่อันนี้เป็นหม้อในตำนานครับ
หมดตำนานตำนานของเราเองเลย
สะอาดเกินไม่เอาครับ เราต้องเอาแบบสีแบบนี้
เฮ้ยกว่าจะไม่เอา
เติมสารตะกั่วในร่างกาย
นี่ครับ ช่วงนี้น้ำหนักเบาแต่ละคนโหนี่อันนี้เมนูแล้วครับเชฟ
ปัดสาครับปัดสา
เผาให้แดงเลยนะ
ผัดชา ผัดชาปลาสวายครับ ดูเนื้อ โอ้โห
ใช่
นุ่มๆ สดๆ แดงๆ โอ้โห
เอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อ
นี่ครับ หัวนี่ก็ต้มได้นะ
ต้มได้
ปลาสวายต้มอร่อยนะหัว ต้มใส่ใบมะขามอะยอดมะขาม
ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนไปว่ามีกี่เมนู เพราะว่า เนื้อปลาเหลือเยอะ
เอาเอาอะไรบ้างอะไรบอก กระเทียมอาจารย์กระเทียมพริกสดนะ
เดี๋ยวเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ไปติดตามชมตอนต่อไป
พริกแห้งก็ได้พริกสด
เนื้อปลาช่อนเนื้อปลาช่อนนี่ครับทีมงาน
นี่ทิ้งเหรอนี่ทิ้งเหรอ
หัว
พุงไหวไม่เอาเหรอ
หัวหัวหัวมันเอาต้มอะ
ต้มก็ได้ ทิ้งเลยนั้นอันปรุงเอาทิ้งเลย
ไม่เอาเหรอ
หัวเอาไว้ใส่ต้ม
หัวปลาสวายต้มอร่อย
ต้มกับปลาช่อน
มีนี่ อ่ะ
ปัชชาฉลามน้ำจืด
มีอะไรบ้างครับ เชฟไก่
พริกกระเทียมใบมะกรูดตำครับบ้านผมเรียกยอก
มีครบหมดอะในกลุ่มเราอะใต้อีสานเหนือกลางอะ
ผมติดฝั่งโขงนะครับ
ถ้าคุยภาษาบ้านเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องกันสักคนอะ
อยู่ริมฝั่งโขงนะครับพนมซิตี้
กินกินข้าวก็ซื้อข้าวมานะ
ได้หมดแหละความมีเจ้า
กระทะในตำนานกระทะในตำนาน
เผาข้าสนิม
ปีหนึ่งจะทำทีหนึ่งนี่เครื่องผัดฉาตามไว้ผัดฉาปลาสวาย โดยเชฟไก่ริมโขง
เออ
จวดสองแปด
ภายนอกไปพง
สายาสายา
แล้วเฮีย
มีสองเมนูนะครับ วันนี้มีแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาสวาย ต้มปลาช่อน
หัวหัว
แล้วก็ผัดฉาโอ้สามเมนูเลยวันเนี้ย
เมนูบ้านนา
วรพรบ้านนา เครื่องผัดชา โอ้โหเชฟอะไรนะ
นี่ครับ
นี่
อืม อันนี้ก็ใช่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้ดู
เอาเอาใส่ใส่อีกว่า <laughs> เอาใส่อะไร นี่ รอ รอไฟ รอ
เอา
เหลี่ยมมันไม่สวยโดนไหมล่ะ
ไม่โอ้ช่องไหนหรอกนี่วะ
ใส่พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปอ่า
เชฟไก่กระทะแตก
ไปนู่นแล้วจะพูดนั่งทำมิวสิกวิดีโอแล้ว
ใช่พริกแกงนะครับ
ยังไม่ถึงหูเรียกหรอ
วันนี้ไม่เอาเผ็ดเยอะครับ
พวกกันนาน
เอาพอดี
เรียกก็ต้องโดนบวกประกันเป็นพันอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยสลับ
วันนี้ไม่เอาเผ็ดเยอะครับ
นี่เอาไปแกงอะพอเปล่า
อ่า
แล้ว
ซอสหอยครับซอสหอย
ไม่แกงเยอะเหรอ
สดหอยเข้าไป
โอ้ยนี่ยังเผ็ดเลยนะพี่
หน่อไม้ดองไม่ต้องใส่หมดขวดหรอกมั้ง ไปโหลดลองชิมหมดนะล้างเปล่า
กินอย่างหอมอ่ะ
เปรี้ยวนะ
อืมบอกแล้วทะลุสามบ้านครับทะลุสามบ้านทะลุสามบ้านทำไมทะลุสามบ้านนี่
ใครปวดตัวไปตกแตกเลย
ครับผม
วันนี้เอาแบบเบาๆครับพริกแกงไม่เยอะ ถ้าเจอผัดนรกเมื่อไหร่จะร้อนครับ
โอ้โหนี่ของใครอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตลาด
ผัดชานะครับ วันนี้เราจะทำผัดชา บอกเลยนะครับ
เอาเลยเนาะ
ถ้าไม่อร่อยเนี่ยอมขี้พ่นใส่หน้าผมเลยครับ
ผมดีกว่า ผมขอเป็นคนโดนพ่นไม่ผมไม่เป็นคนอม
บอกแล้วหนุ่มนานครพนม ริมฝั่งโขงจวดสองแปดใต้นาแปดธงครับเดี๋ยวอันนี้ก็ได้มากับเพื่อนนะครับคำเนี้ยเคยมีเพื่อนอยู่หนองคาย ไม่ใช่เพื่อนเก่าหรอกครับเพื่อนกันเนี่ยแหละครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วไอ้เป็ดมันนะ
หาไม่เจอ
เออไม่ได้เจอหน้าสักทีเลยสิบปีแล้ว
เขาเพิ่มดูอยู่เขาเพิ่มติดต่อหา
อ่า
เออ
เดี๋ยวก็มา
นี่ครับ
ตรวจสองแปด
คือไก่ถามหา
ตรวจสองแปดถ้าได้ดูคลิปนี้ติดต่อกับมหาจันไก่ด้วย
ลำลาตัวสองแปดนะครับ ใครเป็นคนพูดนะครับติดต่อครับนะ
สองแปดใส่ผงครับใส่ผงผงแสบ
ทำผักบุ้งน้ำบ่
ไปโรดไปตลาดเหรอ
โหระพาตรงเนี้ย
โหระพาได้มาป่ะไม่รู้ ไม่น่าได้อะ
ตัวรถใส่หลายผมผมร่วงผมผม
กล้วยไม่ได้โหระพาใช่ไหม
ผมผมไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ก็เถิกไปอยู่ครึ่งหัวแล้วอืม
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
อันนี้ก็จะไปบอกใครนะครับเด้ออันนี้เป็นสูตรพิเศษตัวตรงแปดใต้นาแปดธงไม่ไว้รูปร่าง
นี่ นะ ดับคาวดับคาวโอเคครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
ที่ใครไปไหนอ่ะ
อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดลาวนะครับ
พี่ใคร
ซื้อมาแต่ตลาดลาวอ่า เพื่อนเขาซื้อมานะครับ บอกเขาบอกอันนี้ครับของแซ่บ
อ่านี่เครื่องปรุงแต่งหน้าเข้าไป
ลงไปครับ ปึ๊บ
นี่ครับ สวยงาม
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวก็มีปรุงนิด
อืม
เผ็ดไหมจ๊ะ
หน่อยก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็มีเมนู
คุณดุย
นี่
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
นี่ครับ มีเมนูของมือปืน มือสังหารปลาช่อน
อันนั้นอันนั้นมัน ยิงอย่างเดียว
ตำส้มตำ
สังหารโหด
กลางวันกลางคืนยิงอย่างเดียวนะครับผมไม่นก
นี่ครับ
กลางคืนกลางคืนก็ยิง
กลางวันก็ยิงกลางคืนก็ยิงนะครับ
กลางคืนอะ
ไอ้
เดี๋ยวมันหอมก่อน
พอแล้วไม่แล้ว
มีเจียวไข่ครับ
เอาแบบไอ้นี่เลยนะต้อม
อ๋อ
ร่อนเลยนะ
ร่อนร่อน
เออ
อือหือ
กระเทียมไปอยู่ไม่ เออพี่ก็ว้าวนะไปไปหรอก
ร่อนเลยอ่ะอ่ะต้อมร่อนเลยร่อนเลย
ตอนไหนอยู่อะ
ฮะ
ตอนไหนอยู่รับ
ร่อนร่อนเลย
ตอนไหน
อ่าถ่ายดูเดี๋ยวเออนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดกระทะเหล็ก
น้ำประมาณนี้ไม่รู้ว่าพอหรือไม่พอก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวเติมเอาเอา
อ่าปกติผมผมผมใส่ไปนี่ไม่โทษเลยเป็นอย่างนี่เออเอ็มร้อยห้าสิบโอ้งอ่ะกลับมาได้เจ็ดวันเมียคลอดลูกอ่ะคลอดลูกชายไอ้คนโตเนี่ยไอ้คนสิบตูเลย
พอหน่อย
พี่ร้อนไหมเนี่ย
ครับ
อยากได้แกนใหญ่
ถังซาวลิดน่ะ
ฮะ
ถัง
ขอระวังบอกอ้วน
เอา
นี่ครับพริกแกงนะครับ
หมดถุงแล้ว
พริกแกงใส่ไปเลย
ก็เป็น
ใส่กระทะดิพี่
นั่นแหละ
นี่
เฮ้ยพี่โรด
ฮะ
พี่โรดยังไม่ได้นั่นเลยอะ
อะไรอะ
ลองหน่อไม้เลยอะ
ได้
เผื่อล้าง
เดี๋ยวดิ
มาแล้วผมปาดให้ดูก่อนเราจะล้างหรือเปล่าล้างกินน้ำน่าจะได้ล้างก่อน
อืมสมุนไพร
เดี๋ยวมันไป
สมุนไพรไทย
ข้าวยังไม่หมดเลยอ่ะ
สมุนไพรของเขาดีจริง
สมุนไพรไทยครับ
ตั้งนานแล้ว
ไปแล้วครับวันนี้
เล่นต่อ
กินตั้งนานยังไม่หมดเลยน่ะ
แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดองครับ
ๆ เดี๋ยวนะ
นี่ครับมี
เชฟหลายคนครับวันนี้
ปลาสวาย
เป็นไงบ้าง
ขอน้ำหน่อย
ล้างเหรอ
หน่อไม้ดอง
ไม่รู้อะล้างมันออกก่อนนะหน่อยนะ
นี่ครับเชฟหลายคนครับวันนี้
การที่จิกมือ
ผมเป็นกองเชียร์ครับ ผมเป็นกองเชียร์
เนี่ย
ได้ไหม
วันนี้ไม่เป็นเชฟแต่ผมเป็นกองเชียร์
อืมหมดแล้วไม่ต้องล้างแล้ว
ไม่ต้องล้างอ่ะ
อืมน่ะเดี๋ยว
เอา
ทำเลย
เอางี้อ่ะ
กำลังดี
เราชอบเหมือนผมเลยวะ
เปรี้ยว
มันต้องไปเปรี้ยวหรือไม่อะ
อืม
พี่ต้อมแล้วไม่เคยล้างอ่ะ
กรอบ
ได้มันมัน
เปรี้ยวแล้วกรอบด้วยโอ้ย
คั่วหน่อไม้ไป
อ้าว
อยากกินปูทอด
ก่อน
ต่อไปก็ใส่
เนาะ ปูน้อยๆลูกมันอะ
หน่อไม้ดองครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวกัน
คั่วไป
ใส่หน่อหน่อไม้ดองเข้าไป
ไอ้ที่เราไป
ไฟน่าจะอ่อนนิดนึง
นี่ครับ มีสองสองเชฟครับ อันนี้เชฟไก่ จะ
หนุ่มนานครพนม
หนุ่มนานครพนม
ใส่อะไรพี่
มะขามเปียก
นี่ครับมะขามเปียก
ขามเปียก
ตอนนี้อะไรนะ
แถวบ้านเลยมะขามเปียก
ตอนนี้อะไรนะก็เป็นหนุ่มเมืองนครพนมก็อยู่ในเมือง
นี่ครับ ต้มไก่ครับ กับแกงหน่อไม้ดองครับ
ต้มไก่หรือต้มปลา
เอ้ยต้มปลา ยังไม่ทันเมาเลย
กูกินโคตรแรงเลยจ้า
ต้มปลาช่อนตัวใหญ่ๆ
ตากล้องนี่มีพร้อมทุกอย่างนะตากล้องนี่สุดยอดเลยว่ะ
อ้าว หอม
นี่ครับเราต้องคั่วหน่อไม้ก่อน
โวยครับโวย
เอ็มเรา
ว้ายใครถือกล้วย
ทีนี้ได้เวลาก็เติมน้ำลงไปให้พอประมาณนะครับ
เก็บเรา เรา
มีข้าวด้วยน่ะ
ข้าว
เนี่ย
ไอ้กับแก้มเหล้าขาวเราตัวนี้จังไก่
ว้าย
แตะกอนน่ะกินอะไรอ่ะ ไก่ทอดเลย
ตั้งน้ำให้เดือดเลยคราวนี้
ไม่มีอะไรกิน
เออ
นี่แหละขนาดตอนตอน
ไก่ทอด
ต้องคนดูล่างอ่ะ
แล้วก็พริกอะไรนะ
ไอ้ที่
ทีนี้รอเดือดก็ใส่ปลาเข้าไป
ไอ้ที่เนี่ยมาไปไอ้เจียวไส้มาให้กิน
ไอ้บาสอะไม่ตัวชอบเลย
ต้ม
เออ
กินกับเหล้าขาวอะ
อ้าวรอมันเดือดครับ
เรื่อง
เอาใส่ถ่านอีกหน่อยนะ
แต่อันเนี้ยเดือดแล้วเนี่ย
ตะกล้อง
ขาพวกเราไม่ได้หรอก
รอปะรอปลานะครับ
ตะกล้องเราต้องใส่ถ่านอีกตะกล้อง
เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน
โอ้
อืม
โคตร
อ้าว
เพิ่มอีกหน่อยไหม
เพชรเลยอ่ะ
อ่าบ้านบ้านบ้านผมเรียกปลา
ตอนแรกมีเพชรนะกิน
เดี๋ยว
ข้อนะครับ
เล็ก
นะใส่ใส่ถ่านอีกหน่อยนึง เดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยใส่พี่เอาเอาให้มันเดือดเดือดเลย
ให้มันเดือดฟูดเลยจ้าไก่
ใช่
ยกยกหน่อย
เอาสูตรวันนั้นน่ะ
วันนี้จะเอาให้เดือดเดือดเออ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 
หรือว่าต้มไก่อ่ะ
ร้อนว่ะ
ๆใช้ฐาน
ไอ้บ้าสดจนน้ำแห้งเนาะ
รอนะสักอีกอีกแป๊บนึงพี่ เอาเลยเหรอ พี่ไก่เอาเลยเหรอ
เออ
ฮะ
ยัง
เดี๋ยวให้มัน
อีกหน่อยนึง
นะ
ขยับไปเฮ้ย
ฮะ รอเกลืออีกแล้ว
เออเอานั่งกันเลยเออ เออดีเลยเนี่ย ยืนทำไมวะ
เดี๋ยวรอให้เอาแบบให้มันเดือดเดือดเลยพี่ ใส่ปุ๊บสุกเลยออกกินเลยอะ
เอาไอ้จวดเลย
น้ำไปจะซูดขึ้นมาวะ
ทำไมมันแดงไงพี่ใส่น้ำอะไรไปอ๋อมะขาม
เฮ้ยของดีครับของดี
มะขามเหรอ มันแดงไงนะ
ใช่ อืมมะขามเปียก
มะขามเปียกมะขามเปียก
ใบไม้ซิ่ง
มะ มะขามเปียกเนี่ยถ้ามีเม็ดเนี่ยอย่าเอาไปใส่เลยโคมซดออกไปนี่ซาปากเลย เมาเร็ว
ไฟมันแทงตา
พักก่อนก็ได้
อ่าขายดีเหมือนกันเราส้มตำอ่ะ
จะรับ
อืม
บ้องหูซุปเปอร์อัน
ใส่นะครับ ใส่ปลาช่อนลงไปครับ
นี่ปลาช่อน
นี่ไงที่เรา
วอปลาตากลมใส่เลือดลงไปเลยเหรอ่ะ
โอ้พี่เดิม
อืม
ว้า
เริง
ใส่ลงไปเลย
สุดยอดเลยเว้ย
น้ำปลา
นี่
พวกคุณหาแต่เจอเหรอ
อืม
ขาวแล้ววะไปปิ้งเหรอ
เออนี่ไงอ่ะ
เชฟ
นอนในก็ละ
มีครบหมดเลยน้ำปูน้ำปลา
ฮะ
น้ำปลาอยู่ที่หลัง
อ้าว
ตาชื่อ
มุมป๊อปอายของ
ห้ามคนนะครับห้ามคน
วัยรุ่นแมนชั่น
ถ้าคนเมื่อไหร่ขาวเลย
เห็นเรื่อง
ห้ามคนนะครับ แต่อันนี้คนได้ครับ เพราะว่ามันยังเป็นหน่อไม้อยู่เลย
ไฟมันล้น
นี่อันนี้
รอให้เดือด
ต้มหน่อไม้ดอง
รุ่นของสี
ต้มหน่อไม้ดอง
ที่ซื้อมา
อืม
มีมีชุดสูงรถเยอะแยะ
หน่อไม้ดอง หอมหอมๆ
อะอะไร
ของผักชี
เออต้นหอสี เออขอขอเลย
กับ
เออเฉย
ปลาช่อน
เออมาเด้อพี่น้อง
จวดจวดจวด
มีแนวถอนอยู่เด้ มีแนวแก้เด้
วัด
นี่
ครอบครัวใหญ่คนมันเยอะ
เอาคนน้ำให้เมียหน่อย
อันมีแนวแก้ด้วย
อืม
มีแนวแก้
สุดยอด
โอ้ยขอโทษ
มีแนวแก้
ยอดเลย
ยังไงนี่
ต้องไปซื้อจาน
อืม
ลูกละสิบบาทแล้วมั้งแล้ว
แซ่บ
ไอ้อันซื้อมาก็หายหมดแล้ว
อับชา หน้าตาไม่อร่อยแต่อร่อย
เดือดแล้วครับ ใส่ปลาลงไป
ไปแล้ว หน่อไม้ดองกะทิหมดพอแล้วบอกพอใส่แล้วบอก
ยังยังใส่ดิ ใส่อีกเดี๋ยวรอ
ไม่แน่นะพวกเราทำเป็น
โอเค รอยเดือดแป๊บหนึ่ง
นี่ก็เดือดแล้ว
ครอบครัวเราใหญ่ครับ ต้องทำอะไรก็ต้องทำยิ่งใหญ่ทำน้อยๆไม่พอกินครับ
แป๊บรอให้เดือดนะครับคนนี้
โอ้เด้อจัดเลยวันนี้จัดเลย
ปั๊มไปไหนวะเห็นรถแป๊บป่ะ
จัดเลยพ่อแม่พี่น้อง
มาซื้ออะไร
ซื้อเบียร์
จัดแล้ว
พ่อแม่จัดจัดเลย
จดสองแปด
อืมจัดเลยวันนี้
พี่ไก่ปรุงยัง
เอาเร็ว
ฮะ ปรุงยังพี่อะ
เอายัง มันจะโกงพี่มันยังเลย
ว่าเราหมดแน่เลยนะจันเต้ยเดินอะ
เนี่ยอันนี้ไป
เออ
ซอสไปนิดหน่อย
มันเป็นขวดเลย
เอาใส่ซอส
เราหมดหน่อย
ซอส
มดก็เป็นอะไรเขาเสียงไม่ได้เหรอ
ซอสผักเขียวเด้อ แล้วก็ผงนัว
แล้วแปลว่าไม่เสียงอ่ะ
อันนี้มันขวด
หูจักหูจักกันเนาะผงนัวเนาะ
เออ
จะหลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเด้อ พอ
โยนใจนี่เวลาเมียไถลูกที่เย็นเที่ยงอ่ะ
ไปใหญ่เลย
อืม
มือจะรอยาดองพันปียังไงเอาไว้ปั๊มอะ
นี่มีสองเมนูครับนี่สองเมนู
เออ อันนั้นอันนั้นก็ได้จัน
อันนั้นเก็บไว้ก่อน
โอ้มาแล้ว
ไปนาได้บอลไหนถึงปาตาลีเนี่ย
แล้วดองไหม
ลงใหม่เอาก็ได้
มันมันแรงมัน
เนี่ยไม้ยังได้
ที่ว่าลุกลุกแต่เที่ยงที่ว่าที่ว่าลุกลุกเขาบวชชีอะนะ
แรงไปแล้ว
เออ
นั่นแหละรู้จักคนเดียวเขาซื้อไว้กันอยู่
อะไรแซ่บหลาย
เป็นไรแซ่บหลาย
แซ่บน้อยแซ่บน้อย
เดือดแล้วพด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 
อืมอย่างมาแล้วไม่รู้ละกันไก่ด้วยเอาคู่เลยว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไปต่อ.
มันก็พวกนี้ไม่ได้วะน่ะ
เออมึงก็ต้องใครไปยังไปไงแล้ววันอาทิตย์เรารถใครไปวันอาทิตย์ไปหรือว่าไง
อยู่พรุ่งนี้เปล่าเปล่ากลับมาก็ไม่รู้หรอก
โอ้ยโอ้ยความความความแล้ว
ไปงั้นมันก็รออาทิตย์ไปวิ่งก็รอรถอาทิตย์ไปเลยหรือว่าไง
ไม่รู้มึงจะไปปะล่ะครับ
ไปอะรอรถนั่นน่ะ
แก้ว
อือหือ
อย่าให้บอกอย่าให้เหลา
ไม่มีใครรสเผ็ด
ฮะพริกไม่ใส่เหรอ
จัดใจ อืม
พริกยังไม่ได้ใส่เหรอ
อืมพริกไม่เอา
พริกตรงไหน
เอาไหมล่ะเอาเอาพริกก็ได้เอาอยู่ไหนล่ะ
ตรงไหน ในถุงอ่ะตรงไหนวะ
ชิมนิดหน่อย
พริกสดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แล้วอาจารย์ไก่
ยอด อืม อืมอร่อยอย่าบอกใครเชียว
แม่
ใส่กะทิไปอีก
มันมีพริกกัน
นี่เราก็ใส่กะทิลงไป
พริกป่นนะ
เฮ้ยพริก
ใส่ลงไปอีก
พริกอะไรก็มีพริกตัวนี้เหรอ
เพิ่มกะทิเข้าไปอีกเพื่อความมัน
นี่อาจารย์ไก่เทเมื่อกี้ไงอาจารย์ไก่เอาถุงมันอ่ะอาจารย์ไก่เทไว้ตรงไหนอ่ะ
หมดเลยหมดเลย
หมดแล้วครับไม่
บนเขียง
อ่ะ
ต้องรอแล้ว
ไงใต้ใบมะกรูดอ่ะ
โอเครอให้เดือด
ไม่ต้องเหลือ
แล้วก็ใส่ผัก อันเป็นอันจบข่าว
เอาตัวสีโลเลย
วันนี้เราจะตบด้วยข้าวนะครับวันนี้
มีข้าว
ข้าวเพียบครับวันนี้
เชฟ เชฟจะเมาแล้ว
ตาเชฟตาหวาน นี่แหละเชฟตาหวานนะ
เยอะแยะ
เชฟตาหวานนะ
เชฟไปแล้ว
นี่แล้วครับ ตามด้วยใบโหระพา
เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในค่ายอันแกงปลาสวายใส่น้ำไม้ดอง
อันเนี้ย
ยังมีอยู่มั้งที่เป็นอะ
มี
ส่วนมากจะเป็นหัวมันนะ
อื้อหือตามด้วยผักนะครับ
ไม่ค่อย
จาน
โอเคจบ
มีหรอกเนื้อ เนื้อไม่ค่อยมี
เนี่ย
เลย
อาหารที่อร่อยที่สุดในค่ายทหารอะแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ดอง
จบข่าวครับ จบข่าวพอแล้ว โอเค
เรียบร้อย อ้าวเสร็จไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
หาเองครับ
พี่ขายให้ให้นักไก่ให้เมียเขาเขาไม่เขาไม่สนใจ
ลองดิ
เอาละครับ
เชฟลืมแล้ว ลืมเลยเนี่ย
เราเมาแล้วยังวะ
โอ้โหเชฟลืม
ทำอะไรอย่างเกิน
เออ
เชฟลืม
ปรุงนะ ตัวสองแปดใต้นาแปดของ
เชฟเราเมาแล้วครับ เชฟเราเมาแล้ว
ปั๊มน่าอยู่หน้าร้าน
นี่เมนู
นี่ครับ ต้มปลาช่อนมหาปลัยปลาช่อนตัวนี้ไม่มีพุง
ไอ้อย่างอันนี้พอยังเก็บแล้วนะ
เรียบร้อยครับ เมนู
อ่า
ยังไงอาจารย์เต้ยอ่ะ
อันแหละเอาครบหมดทุกอย่าง อืม น้ำ
จวดสองแปดสองแปดตั้งไกลหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เอาอีกวะน่ะไอ้ปั๊มก็ไม่มาเลยวะ
เออ
รออย่าดองเลย
เออเรากินแล้วเราค่อยปั๊ม
เออ
เดี๋ยวไปเมาก่อนอีกอะถ้ากินก่อนอะรอพร้อมกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับหลับป๋าเอาพริกพริกพริกนั่นพริกไอ้เนาะพริกหลับไม่มีพริกหลับสำเร็จอะ
รับไปแล้วรับไป ได้
เอาไปเขื่อนไง
เราจะได้ไหม
ฮะได้โอ้โหนี่ยังได้เลยโอ้โหต้องได้
ได้ เอออร่อยนะเนาะ
อืม
ท่าเลยเว้ย
อร่อยไม้ดองก็ปลาสวายมันเข้ากัน
ครับ
เนี่ยถ้าถ้าเป็นสายยูนะอืมมันอร่อยกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
แต่แกนั่งกินอะไรวะน่ะ
กระเทียมเจียว
โอ้
เยอะหอมเจียวหอยนางรมเราไม่ได้กินเลย
ลวกกับปลาเนี่ยนะ
กินกินเหมือนกินเหมือนพ่อนะ
ใช่ ผมก็ชอบกิน
เอาน้ำชา วันนี้เราวันนี้เรากินน้ำเพื่อสุขภาพครับ
สาของเรา เอออะไรยังไง
ลองพี่อยู่
นี่เรารอไอ้บ้านมากันนะใส่ต้มอืมโอ้โหสุดยอดเลยกับข้าววันนี้ใส่
เอาไหนต้มอ่ะ เราไม่ตักเหรอต้มตักใส่นี่ดีกว่า
เออ
นี่รส
กินเลยมาว่าคอแห้งหาย
ไง
นี่ไง
เออเอานี่มารวมกันดิกระถางนะ
เอาเราไปผ่ารวม
อืม
ครอบครัวใหญ่ทำอะไรก็ต้องให้เหลือเข้าไว้ครับ ดีกว่าไม่พอกิน
เริ่ม
หาเองกินเอง
นะ ขวดแล้วเนี่ย
ไม่อร่อยจะโทษใคร
โทษใครไม่ได้ เพราะทำกันเอง
โอ้กินวะบาสบอก
อันนี้คืออะไร
กลัวไม่ทันอะทันอยู่เดี๋ยวต้องเราเบื่อไว้ให้
อืมอ๋อไม่ได้หมด
แล้ว
โถ
ขนาดนั้น
นี่อะไรเนี่ย
นี่
มะขาม
มะขาม
มะขามยังไงมะขามมะขามใบเน็ก
แล้วลองได้รสชาติฝีมือจันไก่เป็นไงบ้างคือเกาวะ
โอ้โหเอ๋ร้อนสองไว้
ไม่ได้ติมนะ
อืม
อื้อหือ
น้ำปลาหน่อยไหมโอ้โหจอนสองใบใช่ไหม
ไม่ได้เหรอ
ถ้าหอมมะนาวอีกหน่อยจะคือเลย
ยังไง
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่ใส่เลย
ไม่ต้องเยอะ มะนาวอะใช่ไหม
นะ
เกือบเปรี้ยวแล้ว
นิดเดียว
อืม
ตกปลาตกปลา
รู้เรื่องแหมฝีมือคือเกา
จวดจวดจวด
รอแต่น้ำเป็นในบ้านอีกแล้วแม่งสดน้ำจนไม่มีอะไรเลย
อืม
อืม
ยอดเลย
ไปดูไว้นะ
ปลาหลังใบนนท์แม่งกินดีมันมันไม่มีกลิ่นน้ำมันดีด้วยวะเนาะ
อืม น้ำดีเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะนี่ฝั่งฝั่งที่ผมไปวันเนี่ย
ไม่ข่าว
เดี๋ยว
น้ำมันดีมากเลยนะจันไก่ตอนเนี้ยเขาลอกคลองลอก
ข้างใน
คนเนี้ย
เขาลอกปักตบขึ้นเลยแม่งน้ำดีมากน้ำใสที่สะพานชาติเชิงเทราไงที่มีคนจอดยิงอ่ะ
เออ
มันยิงปลาอะไรอ่ะปลาสวายใช่ไหมมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน มีทั้งสองคนสามคนสองคน
เอ๊ะ
ตกปลาเต็มเลยฝั่งนู้นอ่ะ ไปเนี่ยคลองคลองแถบนู้นเลยตกกันเยอะชิบหายเลยวันเนี้ย เออแล้วไอ้แล้วไอ้สะพานที่ตัดที่เราเดินไปกับที่ฝั่งด้วย
วัว นั่นไง มีสะพานขาวๆอ่ะ
แล้วมันไปตัดออกไหน
ไม่รู้ว่าเนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้อ่ะ
แล้วแล้วมันออกข้ามหมู่บ้านก็ไม่ได้ด้วย มันเป็นสะพานข้ามมาแต่
จะ
อืม
ไม่รู้มันจะไปทางไหน
ปรุดอืม
สองเตาสามเตา
เออนี่แหละ
จี่หอยครับ จี่หอย
หมดไม่มีครับ
จัดไป
ปลาแซ่บๆ
หอยเชอรี่ ใช่ปะ
อืม
จะแกะตาออกยัง
คิวให้แกเอา
หรือกินตามันด้วยเลย สุดยอดจริง ๆ
ราดข้าวกินข้าว
เนาะนี่ไง ตอนจบมีเข้าอยู่อะ
ไม่มีเข้าไว้เถอะ
ตอนจบค่อยพบกัน
คือจวดเถอะวะนี่เราจะเริ่มกินแล้วครับ แล้วก็
เจอกัน
ค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับ
คลิปหน้า
ว่าจะเป็น
เชฟ
ทำอะไร
เชฟมาครับ
ว่าไงเชฟครับ
อ๋อ
เจอกันคลิปหน้า
อ๋อ
แล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปหน้า
โอเค เดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตาม
อีก EP ต่อไปครับ